โอเคมาเราจะจัดไปเลยฮะ เรียบร้อยแตก ปิง ฝั่งการ์ดเดิมก็ได้แล้วก็อีโมดมีแค่นี้ก็จัดแค่นี้แหละไป โอ้โคตรสวยพื้นหลังเลยมันแบบ มีใครก็ไม่รู้ด้วยโอมาริด้วยป่ะ โหโคตรงามจริง
จิตใจกระชุ่มกระชวย
มันเท่อะ แต่ว่าเราจะใช้ไอคอนนี้อยู่
เราใช้ครับผมน้องหมา มาเลยเจ้าชูริมาล้วน
ก็มาสิคาราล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 า
รู้จักเปล่าซูโทเปีย 2.0
โซโทเปีย
ไม่หลังการ์ดชูริมาตอนตัน อันนั้นสวยกว่าที่ดูแล้ว
ใช่ใช่มันเหมาะ
โคตรสวย
มันเหมาะกับไอ้นี่นะมันเหมาะกับไอ้เนี้ยมันทำให้แบบ legend อื่นดูแบบ <laughs> ดูเป็นลูกลูกไม่น้อย
ลูกเมียน้อย
ด้วยทากรเนี่ยทากรอ่ะตอนแรกมานี่ก็สวยนะแต่ว่าแบบชูริบ้ามาแบบมันคือการอัปเกรดอ่ะ
คนละเรื่องกันเลย
มันคือการอัปเกรดเหรอ อัปเกรดเหรอ
โอ้มือไม่สวยเท่าไหร่
สวย มา น้องเล่นเซิร์ฟมาด้วย งดงาม
ดูความสวยของมันสิ
แล้วเนี่ยพอแบบ
อ๋อออกมือ
แลนด์มาร์กอยู่ตรงกลางแล้วแบบกลางแบบสัญลักษณ์ของชูริมาเนี่ยแบบเท่มากงานอวยต้องมาแล้วเกมนี้
โคตรอวย
<laughs> อวยจะจัด
ได้เราจะเรียกสิ่งมีชีวิตตัวแรกในบอร์ดเรา แต่ตอนนี้มันปิงจังวะ ไม่ไหวแล้ว ต้องกำหมัดละ เครื่อง
กำมัด
ต้องได้ซื้อใหม่จริงๆท้ายปีแน่ๆพี่รอดูได้เลยท้ายปีผมเครื่องใหม่
อันนี้เพิ่งต้นปีเองนะ เฮ้ยผมชอบน้องน้องน่ารักมาก
เล่นกับน้องไปก่อน
เมื่อกี้น้องน้องทำจานแตกอะแล้วน้องทำเป็นแบบ ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่นะเด้อเหือ
เออใช่ ช่างมันก่อน ตอนนี้กำลังปิงแบบ กำหมัดเล่นกับพี่กายทีไรปิงทุกทีเลยเว้ย
สวย
โทษพี่กายได้ไหม
สวยเฮ้ยสตาร์ลิเซียได้จริงก็ตีมา
นั่นแหละ อ้าวพูดอย่างนี้ ตีดิ
เออ
ตีดิคนจริง
เออ ตั้งรับด้วยพลังชีวิต
กัดอีก <laughs> โคตรคุ้มอะ
ขึ้นมาแอสเซนสักคนหนึ่งไม่ได้โอเคช่างมันเถอะ
เอาเลย เซิร์นสักคนหนึ่ง
ไฮโลแฟน ไม่นะนายจะทำลายบอดี้ฉันบอดี้ของฉันอย่างนั้นเหรอ
ส่งนกกระเรียงลงไป
โหตกกะเลย โอ้ my gosh
<laughs>
อ่า ไม่ตีไม่ตียิงยิงยิงมากยิงมาก
เอาไม่ตีก็ปล่อย แต่ชอบเสียงวิงวิงมากเลยอะเวลาการ์ดมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฟอยล์ปะ
ใช่
การ์ดฟอยล์
ดังนั้นแล้วโดนฮัชชื่อไป
สวยมากเลย อย่ามาฮัดฉัน
ไม่มีทางนายนั้นไม่มีทาง save เจ้านกโง่นี่ได้
อย่ามายุ่งกับนก ทำไมต้องใบ้นกด้วย
ฉันแค่ไม่อยากให้มันนั้นให้นายได้จู
ไม่ได้อยากได้จั่วแต่อยากส่งมันกลับไป top deck แล้วก็ปั๊มเวทใส่หน้า
ไม่มีทางไม่มีทาง
<laughs> น่ากลัวกว่าเดิมอีก
จะไม่มีทางที่นายจะทำอย่างนั้นได้
ได้ได้ได้ ถ้างั้น ก็ต้องถึงเวลานี้แล้วอัญเชิญซิทคอน
สิคอน <laughs> โดน nerf มาซะเสียเลยเอฟฟิลิออส
ผ่าน turn
โอ้โหแชมเปี้ยนอยู่ไหนนี่แกก็จั่วเองเลยแล้วกัน
โอเค
โอ้โหตัวดีซะด้วย
อุ้ยมาแล้ว ถึงเวลาส่งซิทคอนกลับบ้าน
โอ้ my gosh
แล้วแลกของ เราจะเริ่มการทำพิธีอัญเชิญนะฮะ
พิธีอัญเชิญนะแคเซนดัมมา
แล้ว คาริตัน
แคเซนดัม
ยาวๆ
โอ้โหตัวดีซะด้วย
top deck ด้วย
ได้
โคตรเท่
มาดูซิว่านายจะ save เอฟเฟออสยังไงนะ โอ้ค้าง ไม่นะ เอฟเฟกต์สวยเกินเอฟเฟกต์สวยเกิน
ไม่ต่างกัน
โอเค
บอร์ดชูริมาเพิ่งโหลดครั้งแรกกระตุก
กระตุกจัด save ชื่อ
จริงๆนะ main deck อะมันไม่ใช่เอฟเฟริออสแต่มันคือตัวสองตัวนี้ต่างหาก
งั้นเหรออย่างน้อยแทนแฟนฉันก็ไม่ตาย
ใช่แล้ว
กดสัญญาซะ
<laughs> อะไรกันเนี่ย
กดสัญญา
หยุดเวลางั้นเหรอขอปั๊มแตก
buff ไปเลยฉันให้นาย buff ไปเลย
พูดแล้วนะเจอนกกระเรียงขึ้นมาอย่าลองนะ
advance ฉันมีวิธีฆ่าอยู่แล้ว
เราต้องทำอย่างนี้ ลาก่อน
เฮ้ย
ไปโหลดมาไหม
เจ้าหมอนนี่ไม่มีทางซะหรอกนะ ด้วยพลังแห่ง
ดีนายมาสิ ดีนาย 2.0
อะไร ด้วยพลังแห่งอะไรบางอย่างฉันจะทำการฆ่าแกเอง
ดีนาย2.0มาเร็ว
ถ้าเกิดนายเสียไป2ใบมันก็คุ้มกับฉันยังไงล่ะใช้อีกใบสิ part of the อ้าวไม่มีเหรอ
ไม่จะเอาก็เอาไป
อันนี้เนี่ยอันนี้นี่ยังเป็นบั๊กอยู่นะทุกคน
ขู่หน้าเลย
มันยังจะเป็นบั๊กที่แบบขึ้นตัวของสเปลอยู่แบบตรงกลางนี่อยู่
อ่ะ เราจะเอาขวานจามหน้าไว้ พี่รู้ไหม
มา
ผมไม่ใช่อีกใบเว้ย แต่ผมน่ะได้ top deck ไงล่ะ
สวย
<laughs> โคตรดวง
เราจะ ตีหน้าไปเลย <laughs> ไม่สนหน้าอินหน้าผม
เรนเนกตันมันเท่าไหร่อ่ะ stat
Stat เดิม 44จั่วจากเอมบาสดอร์ได้66
สี่ รับด้วยพลังชีวิต
รับด้วยพลังชีวิต
แล้วก็ สดชื่น
สดชื่น ให้เลย เพราะมันน่ะ
ระหว่างของเก่ากับของใหม่ใครจะเก่งกว่ากัน
ได้ ได้ มาเลยพี่ชาย
อย่ามายุ่งกับ unit ฉัน
พี่ชาย
อะไรวะไปขโมยพลังพี่ชายมาใช้ได้ด้วยโคตรไม่ make sense
อ่า
โคตรไม่ make sense
เออโคตรเท่
เฮ้ยตะโกหาพี่ละ เฮ้ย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 ต้องทุบมันแล้วแต่ลืมไปทุบใส่ใบเดียว
สวย
เหลือ4 turn แห่งความตาย
โอ้โห
จะถึง Death Count Requiem แล้วกันเหรอ
รีควิม
ไม่ได้แล้วเราต้องอ้อนวอน
อ้อนวอน
ให้มันลด cost ถูกๆ turn หน้าจะได้มีอะไรสู้มันหน่อย
เชิญอ้อนวอนไปเลยฉันขอจัวจัวต่อละ
จั่วเทพ เรนนิตันนี่เอาเวลง่าย
จริงๆอ่ะมันยากนะถ้าเกิด
แป๊บนะพี่ผมมีคำถามเว้ยถ้าสมมติว่าซันดิสถูก
หืม ครับผม
restore ใช่ไหม แล้วเรนนิตันมันโดนฮัทพอดีอย่าง
อ่า
มันจะอัพเวลป่าวะ
อ่า ไม่อัพไม่อัพ แต่ว่าพอ
แต่ turn หน้ามันก็อัพอยู่ดีปะ
ใช่
<laughs> โอเคถ้างั้นก็ ตาเรืองแสงขอมานาคืน
ตาเรืองแสง เออ
อ่ะ
ได้เลยมาเลยจักรพรรดิของฉัน
ดูเชิง
My Empire My Heart
รู้ไหม ทำไม stat มันใหญ่ได้ขนาดนั้น สองสองสองตัวเลยเหรอหรืออะไร
ใช่
ตัวละพอ
นี่ไง Golden ไง
ตัวละพอ
Golden Ambassador
แล้วก็ มันทำให้ชูริมาตัวใหญ่
ใช่มันทำให้อาเซียกำหมัดได้
เพราะฉะนั้น เราก็ แบบว่ามีอะไรเล่น จั่ว
จัวต้องจัว ต้องจัว
จั่วเฮ้ยโคตรใหญ่
โคตรใหญ่เลยเหรอ
เออพี่ต้องดูนี่
สตาร์ลิเซีย89นี่คืออะไรวะเนี่ย
พอๆกับเรนนิกตันมาดี
Are you serious
<laughs>
เอาไม่ตีด้วยจังหวะนี้
อย่าซีเรียสดิ ไม่ตีดีไม่ตีใครตีกัน
โอ้โหถ้าเกิดไม่ตีอย่างนี้ อ่า ลงตัวเล็ก
แชมเปี้ยน2-2
ๆตัวโคตรใหญ่
ได้
ตัวโคตรใหญ่
อือ
เอโซ
คมบังว่า
สวัสดีครับ
อ้าวนึกว่าวันนี้เจ้าของช่องเจ้าของดิสไม่อยู่ซะอีกอุตส่าห์จะยึดต่อ
มันลงมาขู่แล้ว
ตัวโคตร ลงมาก็ได้แค่ขู่แล้วน่านายน่ะ สวัสดีครับผม นายก็ทำได้แค่ขู่ฉันเท่านั้นแหละ เพราะว่า มันจะหายไป
อะไรเบิลมันดี
ว่าแต่อยากรู้ครับว่าโหมดสองสองมาจากสี่คนได้ไหม
คิดว่า
ว่าอะไร
ผมยังไม่ได้ลองเลย เฮ้ยแต่ว่าเราทำอย่างงี้ดิ
บลูทูธเหรอ
จะลากไงดีต้องถามงี้ดีกว่า
เราลากอย่างเงี้ย
อ๋อแบบถักเหรอเนี่ย
ว้า
โตโคตรใหญ่
ประกอบเองนะเนี่ยนะ
หยุดใหญ่ได้แล้ว รู้ไหมว่ามันสู้ยาก
โหโคตรแรง
พี่ชาย
อ่าเป็นหู
โคตรแรง
<laughs>
อันนี้เป็นเอาไว้ครอบหู
เนี่ยบอกแล้วว่าให้ไอ้นี่อาโกซิตี้แค่นี้ก็ชนะไปนานแล้วเนี่ยอาโกมาเนี่ย
เอามาติดตรงนี้
อาโทซิตี้อยู่ไหนพี่
อ่ะ ยางเหรอ
ไม่มี ไม่มี
รู้ไหมว่ากว่าจะเรียกเอโซได้มันเรียกยาก
ไม่รู้
ดูดีใช่ไหม
ไม่รู้
เออครับไม่รู้
แต่เลนตันเจียนตายเลยนะเว้ยต่อยหน้าโซทีน
ไม่เป็นไร
<laughs> หืม
เรามีสำรอง
กูใช้มึงก็ไม่ เคยใช้หรอ
ฉันมีการ์ดสำรอง
ก็เห็นคล้ายๆของเพื่อน
จะทำอะไรของนายฮะ จะทำอะไรของนาย
ผมแตกตัวต่อไปที่จะขึ้นมือรอบหน้า
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้านี้
เดี๋ยวเราให้เพื่อนไปติดให้ไม่รู้
มันหักอย่างนี้ หักอย่างนี้ใช่ไหม เอาอีกอันหนึงมาดิ ลอง
โอ้โหจะเพิ่มอีกเหรอ
อันเดียวน่าจะไม่พอเธอขออีกอันหนึ่ง
predict มา
จะใส่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ my god การ์ดสวย
พยากรณ์
การ์ดสวย <laughs> การ์ดดี การ์ดดี
แต่ให้เราเพื่อนเราไปติดให้ก็ได้
โอ้ย
เพื่อนเรามันใส่เป็น
มันน่าจะถึงเวลาที่นายนะพ่ายแพ้แล้วเด้
มันไม่ใช้หรอก
ความพยายามอยู่ที่ไหนอ่ะปาฏิหาริย์ก็อยู่ที่นั่นแหละ
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ยิงก่อน ใครจะไปรู้ใบบนสุดถ้าเป็นนกกระเรียงผมก็ชนะวะ
มั่นใจหรือเปล่า
<laughs> เอาผมมา20 20อย่างนี้พี่กายทำไงอ่ะ
พี่มีควิกแซนอยู่ พี่สามารถบล็อกได้
แต่ผมก็ไม่ได้มีนกตัวเดียวนะ
spoil การ์ดตัวเองด้วยนะ
โอ้โห แล้วทำไมได้เรเน็ก2ตัววะเนี่ย เอ้ย แล้วบอกทำไมวะเนี่ย
เหยียบ
ถ้าได้นาซัตนะจบไปแล้ว มันจะเท่มากอะ
แต่พี่เห็นตัวนี้ไหมเลือกตั้นอากาศเปล่า <laughs> โคตรน่ากลัว
เอ้า แน่จริงก็มาสิ แน่จริงก็มา
เอาดิ
เออ ลาก่อน
อยู่เงียบๆสอง
เอ้ย
นิ่งๆไปนะเลนตัน
นิ่งๆไปนิ่งๆไป
นั่นแหละ นิ่งๆไป
ไม่เป็นไร
เอาวะมีคนนิ่งวะ
มีนิ่งๆกับเป้า
ไม่เป็นไร
เลนตันตัวนิ่ง
เออ เลนตันตัวที่2
ฮ่า พี่ชาย
ทำไมซันดิสผมเห็นมาเป็นศูนย์แล้ววะ
มา
อ๋อ
นี่ไง
อืม cinematic
โคตรเท่ อ้าว
กษัตริย์ของเขาได้ตื่นขึ้นแล้ว
แล้วทำไมเราฮัดนะแต่ทำไมมันไม่ว่าปะ
แต่แปลงร่างต่ออีกรอบ
ไม่ผลของไอฮัชเมื่อกี้มันจบตอน end game end round ไงแต่ว่าผลของ ซันดิส
end game แล้วเสร็จแล้วก็เสร็จเลย ผลมันก็ดำเนินต่อเลย
เออ ใช่
ผมเคยโดนเฮคาริมฮัทแล้วก็จบ turn อะเฮคาริม level up ต่อ
แล้วก็แตกเลย
มาแล้ว เด็กขี้โกง
แต่ขี้โกง
โอ้มันใหญ่จัง
โอ้ไม่โคตรโคตรโกง เดี๋ยวค่อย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 
ไปหายจอมละโมบ
หายจอแล้วมั้ง โจมตี
รู้ไหมสิ่งที่ผมต้องได้โอ้
พี่จะเอาไก่ไปตีด้วยทำไมอะ
โจมตี
โห
อ๋อ
พี่กายอยากรู้ไหมสิ่งที่
นี่โจมตี
เฮ้ยโดมินัส
ผมได้คืออะไร
สิ่งที่คืออะไร
เดี๋ยวพี่จะได้รู้เว้ยถ้าพี่ขอโอกาส turn หนึ่ง
ไม่ทันแล้ว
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 น่าจะแตก
ถ้างั้นก็ต้อง ทำการ หยุดไว้ก่อน
เออหยุดหยุดไว้ก่อน
หยุดมันไว้ตรงนั้น
เออ
รอดปะวะ
ไม่น่ารอด
การอาเซียเออต้องไอ้การอันอาเซียก็ไม่รอด
ขนาดกันอาเซียกันเลยนึกตั้นนะเนี่ย จะบอกว่าเอโซอ่ะ stat 17 18 17 17
สวย สวย
ไป
บอกแล้วโคตรใหญ่
บีบ บีบมือให้แตก นี่ไงสมชื่อ
ลาโลก
รอดได้
เด็กขี้โกงจริงๆ
ฉันรอดได้อ่ะพี่จะได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าของแท้เว้ย
ปาดค่ะ
พระเจ้าก็บอก
ปาดแปด เอ้ามันไม่พระเจ้าหรอวะพี่17เลยนะ แบบ17ลง unit สัก
พระเจ้าแค่ไหนอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
พระ
พระเจ้าแค่ไหนอะเจอ Sandstorm ไหมอะ
นี่ พระเจ้าแค่ไหน
เจอ Sandstorm ไหม
ไม่ไม่ไม่พี่พระเจ้าแค่ไหนก็แพ้เด็กจักรพรรดิเขามาทั้งเด็กอะ
เออนี่แพ้จักรพรรดิ
เพิ่งจัดอยู่เลยเนี่ยฮะกำลังเล่นเมื่อกี้นี่เลยเดี๋ยวลองให้ฮะถ้ามัน work เดี๋ยวส่งไป
เพราะว่าอยากฆ่าคนครับ
เอาจริงนะคินเด
ก็เล็ง
อยาก
ตอะโกง
เป้าอะค่ะ
ฆ่าคน
คินเดตโคตรโกงถ้าเกิดคินเดตแบบมันเกิดอะโคตรโกง
เอ้ยคินเด็ดเกิดใครก็เอาไม่อยู่อะผมว่า
มันยากอะ
ไม่ฮะอาโทซิตี้ฮะอาโทซิตี้
มันสู้ยากเลยอะอย่างนั้นนะ
เลเนตันอาโทซิตี้
พี่
โอ้โห
พี่นี่ก็จะ AI A R Echo City อย่างเดียวเลยเหรอครับ
เอาไม่เห็น stat เลเนตันตอนที่เล่นรอบก่อนกับผมหมอ
โอ้ เฮ้ย
ไม่ได้ดูครับ
สตัดกำหมัดมากเดี๋ยวพี่ลงคลิปแอนนั้นนะ
ก็แค่ 17 เองแบ
พี่ชอบมากเลย
บลงไปเนี่ยนั่นน่ะคือจบเลย ทุกอย่างจบในการ์ดใบเดียวอ่ะ แค่กดใบนั้นใบเดียวเกมก็จบได้แล้วอะ
นี่ผมรู้สึกสะใจคนนี้มากที่โดน nerf แอฟริออส
เอฟเรออสเหลือเลือดสอง
มัน nerf ให้ปังขึ้น
หรือเรื่องสองโดนยิงตายง่าย
เพราะว่าดีแล้วแหละเพราะว่าดีแล้ว
ดีแล้ว
เพราะว่าพี่เกมีทุกอย่างเกินไป
มันเพียบพร้อมอะมันเพียบพร้อมเกินอะรับไม่ได้
ตอนนี้ก็ยังเพียบพร้อมอยู่ดีแหละ
แต่พี่กายผมตอนนั้นหลังจากที่ออสโดน nerf ใช่ไหมผมก็สิ่งแรกที่ผมคิดเลยนะ ทำไมเราเล่นอฟิลิออสตอนเลือด3เราก็ยังทำออสตายได้วะ
คือ
ไม่เคยทำออสตายนะในบอร์ดอะแต่ตอนนี้โดน Mystic Shot ตลอดเลย
อืม
เฮ้ยเอาจริงๆผมเป็นคนเนิร์ดที่ออสแบบแม่งตายง่ายไม่รู้มันเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้ตายเพราะ spell ส่วนใหญ่โดนลากตาย
อืม
ไม่รู้มันช่วงนั้นเป็นช่วง
มาเลยจักรพรรดิของฉัน
ไม่รู้ช่วงนั้นเป็นช่วงแบบหาฝนอะไรก็ไม่รู้เจอแต่เด็กลากอะ
อยากฆ่า อยากฆ่าเสียแต่หาวิธีฆ่ามันก่อน อ๋อโอเคนึกออกละ
เรียบห้า
คินเด็กอาโทซิตี้
เดี๋ยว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 
เอ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยหยุดหยุดหยุดความคิดของคุณเดี๋ยวนี้
ไม่รู้จัก
คุณจะให้
ฮาเลลูยา
จะให้นอนตัวน้อยๆเนี่ยไปรับ
เราไม่ทำ
damage เลยไม่ได้
ไม่เราอีนี่ไปก็ได้โอเคพี่เกมพร้อมพี่กายพร้อมแล้วไม่เคลียร์แล้วก็
พี่เจมส์พี่เจมส์อีกแล้ว
เจมอีกแล้วพี่เจมอีกแล้วไปแซนโซเจอร์
คิดถึง
นั่นแหละแค่นี้พอ save ไป save ไปตัวนี้เอาไว้กัน4 damage เลยนะนายจะยอมรับ
เรา
damage ดิใช่ไหม
มันก็ไม่ต่างกันหรอกพี่ หอกมันเท่อยากโดน
<laughs>
เออชอบ
นึกว่าพี่จะคนจริงที่แบบเล่นกวนตีนเอาแค่
เอาแค่แส
ทหารทรายไปตีสองตัว
โซเจอร์ไปตีเหรอ เกินไปเกินไป
อย่าไปไหมอย่าไปเนาะ
หยาบมาก
เอาล่ะพี่มันถึงเวลาแล้วพี่
มันถึงเวลาแล้วเหรอคินเด็ดมาแล้วเหรอ
เปล่า
เอา
ลาก่อนอาเซีย
ไม่มีทางจักรพรรดิของฉันน่ะจะอยู่ที่นี่ตลอดกาล
เฮ้ย เรียบร้อย
หยุดเวลา ถ้างั้นไม่มีทางไม่มีทางปล่อยมันเสียเปล่า
อื้อทำขนาดนี้
เยื่อ
ยอมใจเลย
ไม่มีทางให้ปล่อยให้มันเสียเปล่า
ถามจริงทำไมไม่ลงคินเด็ด แล้วคินเด็ดแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ตายอาเซียก็ตายแทนนะจริง
มันไม่เท่
มันไม่ดี
มันไม่เท่
ๆมันไม่เท่
เฮ้ยแต่มันคิดเด็ด
โอ้กัน
นี่มันอะไรนะสองเกตรวมวิกเอสนะวิกเอสป่ะวิกเอสเนาะเออ
วิกเกตอ่อนแอที่สุด
เจ็บ
ใช่
เราก็เลยจะเอาฟอนต์ไว้ไปยัดให้ตัวที่เก่งที่สุดกลายเป็นตัวอ่อนแอสุดๆเนี่ย
คืออาเซียกิจคินเด็ดมากอะ
งั้นก็
สัญญา
ถ้างั้นก็เฮ้ยเรา
แห่
ตีไปเลยก็ได้นะ
ตีไปเลยครับง่ายสุด
เออ
9 damage ไป
โคตรเจ็บ
งอก <laughs>
ถึงเวลากัดฟันรอบสอง
ไป กัดฟันรอบสอง
เออเออ
โคตรเจ็บ อือ
เนี่ยถ้าลงคินเด็ดมาเนี่ยง่ายกว่าเยอะ <laughs> ทำอะไรก็ได้
ร่างกายถึงขั้นละทวย
ละทวยอ่อนละทวย
กิมก่อนหนึ่งที
แล้วทำไมวายฟีดอ่ะแล้วมันไม่วายฟีดตอนีแซนโซเจอร์ตีอ่ะ
อ ไม่คนจริงนะรับ damage ทุกอย่าง
คนจริงจะทำ damage ทุกอย่าง
หมดจริงครับ damage ทุกอย่าง พี่ตีจบไปเลยครับรอบหน้า
ครับ แน่นอน <laughs> เฮ้ย กิมบิยอนเวอร์ชั่นคนไม่ใช่เป็นเวอร์ชันปีศาจ
เวอร์ชันคนแสดง
เวอร์ชันคนแสดง
เวอร์ชัน follower <laughs>
<laughs> โอเค
<laughs> โอ้การดี
โอเคถึงเวลาตั้งบอร์ดละ
เฮ้ย
เอ้ย
ได้
ในที่สุด
ได้ตั้งบอร์ดเอาแปลงร่าง
ไก่แปลงร่างละ ทำไมไม่ทำเหมือนที่หมวกวะ
อืม ดูกี่ทีก็เท่
เท่มากอะ
ไม่ดูกี่ทีก็กระตุก
เครื่องเครื่องคุณกาก
จะบอกว่าอาเซียเนี่ยถ้า level up อะไม่เคยดูเสร็จสักทีเพราะว่าเครื่องแม่งกระตุกทุกทีเลย
สวย
เครื่องของคุณอ่อนแอเกินไป
เครื่องของผมไม่ได้อ่อนแอ มันเป็นเงินของผมต่างหากล่ะที่อ่อนแอ
ครับไอ้เจ๊ก็ตีมาฉันจะปล่อย damage ทั้งหมดไว้เอง เฮ้ยไม่นะ
<laughs> เอ้ยเอ้ยเรียบร้อย
ไม่นะ
มีไก่ มีไก่วัดกวนเ
ไม่มี
<laughs>
ต
ไม่มีทาง
จักรพรรดิโดนรอบปลงพระชน
ทาง
สัญญาเลยเหรอ
ไม่มีทางสำหรับ
เนี่ย
เอาก็ส่งอะไรนะส่งอาเซียกลายเป็นรูปปั้น
เอาถูกกระทืบกระทืบอาเซียนในร่างนั้นน่ะเหรอ
ส่ง ส่งอาเซียส่งท่านอาเซียให้กลายเป็นท่านโลน
ติดผลไหมไม่ติด mark โอเคเยี่ยม
ไม่ติด
ดีเลยงั้นก็
อยาก
มานี่
มาคุยกันหน่อย
<laughs> คุยกันหน่อย
<laughs> มาคุยกันหน่อย มาคุยกันหน่อยดิ
เออเบ่งกล้าม
อยากรู้อะไรไหมพี่
อะไร
กามฟรีไปนะ
หือ บังอาจนะ
กามฟรี ถึงขั้นกามฟรีกันเลยทีเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าเกิดผลมันคือสเลเนี่ยมันก็จะโดนเรนนิงตันสินะ
ใช่เลยนี่ตอน
เย็บ
เฮ้ยลาก่อนเรนนิงตันฉันจะคิดถึงนายนะ
<laughs>
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเออลง
เฮ้ยไม่มีทางหรอก
เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำไงให้เรนนิงตันไม่โดนผลสเลน
คืออยากให้อาเซียโดนแทนเนี่ยอยากให้อาเซียโดนแทนอ่ะ
<laughs>
คืออาเซียตัวมันโง่ๆเว้ยปล่อยมันไปเล็กนิตอนอ่ะกูคิดว่ากูอยากฆ่าเรเดตอนมากกว่าแม่งปัญหาอนาคต
เรารู้แล้ว เรา เรา เราฆ่ามันทีหลังได้ แต่เราไม่อยากเจอท่าน
โอ้ยชาโดอายการ์ดฆ่าเยอะแยะ
โอ้โห
นี่ไงส่งมันไปเกิดใหม่
ลงแซนโซเจอร์มันลงแซนโซเจอร์
เนี่ย
ส่งมันไปเกิดใหม่
มันโดนแซนโซเจอร์นะ
เออมันไปโดนแต่โจเจอร์นี่หว่า
นายคิดพลาดแล้ว
เรียบร้อย
จริงๆนะกด
มีคนโทร
เออ
มิราเคิลไอก็ได้นี่หว่า
เกม
ออร์เคิลไอก็มี
เล่นไล่ฉันเย็นแล้ว
มี
อ้าว
ไม่ต้องออราเคิลไอก็ได้ผมดูด้วยตาก็รู้
นายคิดออกอยู่แล้ว
ไม่ พี่ชาย
มีคนโทรเกมครับมีคนโทรเกมครับ
มีคนโทรเกม
โถเอ้ยเอ้ยมาครบแล้วมาครบแล้ว
จับมันเข้าคุกครับ
ในที่สุดก็จั่วสามเทพมายาขึ้นงั้นเหรอ
มาครบ มาครบสามเทพมายา
เฮ้ยเราอยู่อียิปต์เหมือนกันด้วยนะ
สามเทพมายา
นี่ไงออซิลิสออซิลิสลา
เฮ้ยจะอัพแล้ว
เฮ้ย
ลา
สาม
ได้นะ ได้นะ
ได้เหรอ
เอส
ได้เหรอ มา
เออ
แน่จริงก็มา
ตัวไหนก็ได้อะใน
ตีมาดิ take damage ทั้งหมด
บอร์ดตอนเนี้ย ในบอร์ดตอนเนี้ยตัวไหนก็คุ้ม
ไม่
เรียบร้อยไก่แตก
ไม่มีทาง เออ
แล้วก็ไปหยุดเวลาเอา
อาร์ต
อ้าว ลงนี้ก่อน
หยุดลงได้แล้ว น่ารำคาญ
อ้าว อ้า
สัญญา
ตอนยา
สัญญาน้องไก่
ฉันมีเยอะ ฉันมีเยอะนะ
บ้านขายสัญญาเหรอ ซีเรียสไม่มาแต่สั
โทษที
<laughs>
ญญามาเฉย
โทษทีที่บ้านฉันมีเยอะนะสวิปดีนาว
ไม่เป็นไรตัวไหนก็ได้เรเนกตันมา
ปล่อย
ตบปล่อยสิ
ใครจะกัน
ใครมันจะไปกัน ไอ้
อะไรวะเรียก
สอง
Oh my god
เฮ้ย
Top deck
เอื้อ cinematic
โอ้โหครั้งแรก
จึงจึงจึงโอ้
โอ้โห
ครบทุกตัว
ได้แค่อาเซียได้แค่อาเซีย
โอ้
ได้แค่อาเซียตัวอื่นมันยังเวล2 อยู่
เดี๋ยวมันก็ได้ตัวอื่นแหละน่า
เฮ้ยตัวหนึ่งมันยังเวล1อยู่
Oh my god
จักรพรรดิคืนชีพ
โคตรเท่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กระตุก จะบอกว่าทางนี้ข้าม
มาแล้ว
level up ไปแล้วอ่ะมันกระตุกเกินไป
เอา
มาแล้วจักรพรรดิ กรอบกรอบชีส
กรอบชีส
อืม
ฟอร์ดไบ
ผลคิดเด็ดจบไปแล้วเกิดไปแล้วนี่ไม่เกิดอีกรอบนะ
turn ผม
ไม่เป็นไร
มันบอกว่า
นั่นมัน turn ผม
รอบแรก
นั่นมัน turn ผมนี่มัน turn พี่ไก่
ฮะยังกัดอีกเหรอ
กัด
ขอเทิร์นเอา
ติดหัวไปซะ
ก็หายไปซะ
หมาน่ะ
หายไปซะ
หายไปซะ
อยากรู้อะไรไหม
ว่า
ไม่รู้
ชินเด็ดเกิดใหม่ได้
เกินไปได้งั้นนะ
ส่งกินเด็ดไปเกิดใหม
หน้าน่ี้
ได้เลย
ส่งกินเด็ดไปเกิดใหม่
แต่ฉันก็ยังไม่ได้ผลของมาร์คฉันก็ไม่ได้นะ
แต่ม้าหาย
มาหายอยู่ดี
เพราะว่าม้ามันของแต่ละตัว
ใช่ ถูกต้องดังนั้นแล้วก็หายไปซะ
รู้ไหมกินเด็ดมันเกิดใหม่มันแพงแค่ไหน
ตัวโคตรใหญ่
โอ้โห โอ้โหพูดใหญ่
โคตรใหญ่ กันเฟียซ้ำไม่ได้ด้วย ทำไมได้ปล่อยอย่างนั้น
แล้วทำไมไหนไม่
โอ้ย
ลาก่อน
กัน 5-2
ไม่กันไม่กันอย่างไรเลยอ่ะ
โอ้โห